ครับผม หลังจากปีใหม่เสร็จแล้วก็มาไล่พระกันต่อนะครับ องค์แรกก็จะเป็น พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่บีใหญ่ลึก พระพิมพ์นี้จะค่อนข้างหายากหน่อยนะครับ พระจะติดคมชัด ทั้งหน้าตาจีวร บัว ครับ ดูด้านข้างครับ ครับ ดูด้านหลังนะครับ องค์นี้แร่จะเยอะนะครับ แร่เม็ดใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้พระหลวงปู่ทวด เป็นที่นิยมหาสอหากันเยอะครับ หายากแล้วครับเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะพิมพ์ไหนๆที่ทันกับอาจารย์ทิม มีประสบการณ์สูง คนต้องการเยอะ ยิ่งเป็นรุ่นแรกเนื้อว่าน 2497 ยิ่งหายากครับ ครับ ดูกันให้ชัดๆนะครับ องค์นี้หน้าตาชัดเจนเลยครับ พระค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ถ้าสนใจ ขอชมองค์จริงได้นะครับ ครับ มาดูองค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์นี้จะเป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์5ชาย พิมพ์นิยม5ชาย เป็นพิมพ์เศียรกลมนะครับ มันมีเศียรกลมกับเศียรบาท ถ้าเศียรบาทเศียรจะใหญ่ครับเหมือนบาทคว่ำครับ คาบเบ้าอะไรก็ชัดเจนเก่าครับ เก่าได้อายุครับณปัจจุบันนี้พระหลวงพ่อเงิน อายุก็เป็น100 ปีแล้วครับ เนื้อต้องเก่านะครับ ดูก้นนะครับ ดูให้ชัดเจนครับ พระหลวงพ่อเงินรูปหล่อเป็นรุ่นแรกจะเป็นพิมพ์เบ้าทุบนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังจะเห็นมีฟองอากาศด้วยครับ เนื้อตรงคอจะย่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ หาชมได้ยากแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ เป็นพระที่หายากราคาก็แพงด้วยครับ นี่ครับชมให้ชัดเจนนะครับ โอเคครับ